สวัสดีครับผมวันนี้มาซื้อจีนไก่ขนาดเลย บ้านแม่ยางเปรี้ยว อำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่เพื่อกันนะเป็นจิ้นควายสดๆนะครับเดี๋ยว มาตอนนี้จะเอาไป ซ่านะครับซ่ากินกับน้องเบา เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ามันมีจีนเหลือผมก็นะครับ จิ้นควายของแต่ มีหนัง มีกลุ่มกลุ่มตีนมันเนาะ กลุ่มตีนนี่ขายได้เนี่ยครับ
พูดพูด พูดพูดกับย่างย่างกับ
อืม
เผากับ
เป็นโก้แหละครับ โก้ร้อยหกสิบ มันต้องรอมีเวลาแต่แต่กันเนาะ ขออนุญาตไทยครับนะครับเนาะ
เจ้า
เอาผมจะเอาจีนเอาสองถุงถุงละร้อยเอาจีนลาบนะ
เอาไปยังเอาทายไปยัง
โอ้นี่ผมจะลง YouTube นะนี่นะ แม่นี่อยู่ตั้งใดก็นี่บ้านแม่ยางเปรี้ยว
เจ้านี่มันยังเปรี้ยว
บ้านแม่ยางเปรี้ยวนะครับกูเตือมาก็ซื้อเจ้านี่ตลอดละ อยู่พะเยาเหมือนกัน โอ้จีนแดงๆสดๆเลย ดินดึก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  คะน้ามีกะ เออขอคะน้าขอเครื่องใน เสื้อเฉพาะเครื่องในได้ก็ครับ
ตอนนี้ถุงละร้อยสองถุงแหละนั่นเอาเฉพาะเอาเพียงไหนเห็นตัวไหน
เอาเอาจีนร้อยเครื่องในร้อยได้ก็
นี่นะ
ครับเอาจีนร้อยเครื่องในร้อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไปแบ่งไปลาบไปซ่า มาตั้งแปดเนี่ยต้องแวะมาซื้อเจ้านี่ครับนี่นะ จีนงาม
มาแปะบอกกินลาบแปะก็มาบ่ถึงอ่ะ
แต่นอ ก็ นี่เครื่องในยังคือเลยนี่นะ
อืมนี่มา
อืมอืมอ่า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 ดูต่างคือขนาดเลยนี่นะ
อ่ะนี่ เอามา
เอ๊ะนั่นน้อยไปก่อนเอาเอาเพิ่มแหม เอาเพิ่มแหมสักร้อยเนาะจีนนะ
เอาจีนมันหรอ
ครับ เป็นสามร้อย
ไปเป็นภาษา
อืม ขอให้ขมๆนะ
เจ้า ต้องไปทุ่งเสีย
โอ้จ้ะปัตโตมีดีแถมมาพร้อม
เจ้า อ่า
สามร้อยนะครับเนาะ
เจ้า
ครับโอเค ได้ละ
ที่ลาบสามโลจ้ะ
ตู้มากราบก่อนเลย
เสียแล้วนะ
<laughs> โอเคครับ
ของเราทำไรแล้ว
ขอบคุณจะหลายได้ไหมนะ
เจ้า
ได้แล้วครับโอ้จีนสองร้อยเครื่องในร้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปซ่าจีนกินที่บ้านนะครับกินมาตอนนี้เลยนะครับ ถนนสายนี่นี่งามนะครับนี่นะถนนเส้นร่องกวาง ไปหาเมืองสองนี่นะครับ พอดีไปส่งแม่ ไปหาหมอนะครับ ติแปะวันนี้ก็เลยว่าแวะ ร้านเจ้าประจำเลยนะ อันนี้เป็นบะเจขางเครื่องในเนาะนี่นะ เนาะโอ้แมงวัน มะแขวน ผงชูรส
อืม กินน้ำคือของนะครับ ชาชามนี่นะ
อันนี้พริกใส่ให้สักหน่อยเอาเดี๋ยวถ้ามันบ่เผ็ดเดี๋ยวเราไปเติมเนาะ ที่เราใส่พริกสดไปแล้วนะครับ โอ้ วันนี้ซ่านี่เขาจะบ่ใส่เลือดนะครับ ซ่า ไม่ใส่เลือด
ปีตะไบมันน่ะก็คือ
มันบอกขมกับไม่ดีแฮม ขมคือดีบ่ต้องนะครับนี่นะ ดีไม่ต้อง เผ็ดโอเค เสร็จเรียบร้อยครับผมอันนี้เป็นซ่าผมมาใส่เลือดนะครับ ซ่าเมืองแปะซ่าจีนเมืองแปะ ไปซื้อจีนเมืองแปะมานะครับพอดีว่าไปส่งแม่หาหมอเลยแวะซื้อเจ้าประจำเลยนะครับไปจู่เขียงเลยนี่นะ มาใส่เลือดนะครับอันนี้ผม ซื้อมานี่สามสี่ร้อยนะครับอันนี้แบ่งไว้คือปอดด้วยอันนี้เดี๋ยวผมจะกินกับน้องบ่าวสองคนนะครับกิน ครับเมื่อเมื่อเที่ยงเมื่อตอนนี่นะผมบอกเลยว่าซ่าจีนต้องกินเมื่อตอนครับผมถึงจะอร่อย อืม ซาจีนยำตอน กินมาได้มันก็ถึงมาล้ำเหมือนเวลานี่แหละ <coughs> สายกันละ อืม เขาเจ้าได้กินเนี่ยวันนี้นี่ครับเจ้านะนี่นะ อืมองค์ก็ลงไปนอนอืมไปเลย ขอบคุณมากครับ
ว่าแพงคนเดียว
วันนี้ซาจีนบอกได้ ได้ใจเลือด ใส่แต่เพี้ยอย่างเดียวเลย ถึงไหนมันคือล่ำ ใส่พันไปตำแม่ยังเปรี้ยว แวะซื้อได้อย่างนั้นนะ จีนใหม่สด เปรี้ยวกับขม อืม ครับ
ไปจ้าอ่านมดนะครับ ขายดีขนาดครับร้านนี้ครับ
ไปหันมาเย็นก็ก้อนนี้นะ เพิ่งไปซื้อกันขนาด อืม บอกกับอยากเข้าเลยเข้าเจ้าไปถึง ส่งแม่หาหมอมึงแปลกเลย หลวดเลย จับจังหวะพอดี ของกินล้ำอยู่ดีคนคนมักเนอะ อันนี้เป็นจิ้นควาย โอ้ เหมาะอยู่นี่นะ เครื่องไหน ขน้ำ ไปใส่เยอะ ไปใส่เลือดก่อน รสชาติอีกแบบนึงนะเหมาะ หันไข่มดแดงมดส้มสีกากอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้า ค่อยเอามาทำเมนูอะไรอย่างกินกันครับก็จะเหมาะอยู่ ตำเป็นแกงใช้ผักหวานนี่ก็จะเหมาะอยู่นะครับ แต่ตอนนี้นี่ใส่จีนก่อนครับนะ ก็หันละหันโม่ละ เคยผิดมาเอิญหามันเจ้านี่ โอ้ยอันนั้นเป็นอย่างนั้น ก็นึกว่าปอกันโลนไว้พอ ก็นึกว่าโหจะเกิดปีปีกับกันใจเอาโทรศัพท์ <laughs> นึกว่าหัวเกิด ผิดแต่ หีมันอักเสบ กินของล้ำนี่เข้าจังพิษมือ แมงวันกันนักกันหลาย บัตรโทรศัพท์ก็จะหมดแล้วครับ ผมมีปัญญาซื้อกล้องจาก ยังไม่สปอนเซอร์จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้บ่าวไทลื้อด้วยนะครับ กดติดตามอะครับ วันนี้พอไปได้แล้วเนาะ จะได้มีกำลังอกกำลังใจเป็นอย่างได้เขาก็จะทายจะทำลงไปอย่างกัน อย่างไรก็ขอฝากคำนะครับ ขอปีขอน้องด้วย ไม่ใจปีใจน้องก็ขอเป็นปีเป็นน้องกันก็ได้เนาะ นะผมมันสายเนื้อนะครับคนสายเนื้อ ขุนเนื้อ โอ้แบ่งมีก่อน โอ้แบ่งอยู่ หลัก เอาดีมั้งก่อนเพลงดีมั้งก่อน นะ ผม บอกไหม เป็นฉาก
กับเป็นป้ามา สุดยอดครับอร่อยครับอร่อย